พี่น้องฮู้บ่ว่าไข่หน่วยนี่เพิ่นสามารถเอามาเสี่ยงทาย ไข่ที่อยู่ในพาขวัญน่ะแหม งานแต่งน่ะแหม ไข่บ่าวไข่สาว ที่เพิ่นเอาไข่มาเข้าในพาขวัญเป็นพิธีกรรมหนึ่ง ตะกี้โบราณเฮา ตาพ่อตาแม่ ตาที่แบบว่า คือนานนมมาแล้วแหละ เพิ่นจะเสี่ยงทายไข่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ เบิ่งนำไข่นี่เด้อ ตะกี้ตะก่อนเนาะ ถือหลายเนาะค่ะ พี่น้องว่าต้องชายปลอด หญิงปลอด หมายถึงว่าบ่ผ่านการแต่งงาน บ่มีลูกมีเต้ามาก่อน ถ้ามีลูกมีเต้ามาก่อน มันก็จะมาฟ้องอยู่ไข่บ่าวไข่สาวค่ะ ตะกี้เพิ่นก็สิไปให้คนที่แต่งงานน่ะไปเลือกเอง โดยบ่ได้เอาจากแผงเด้ ตะกี้บ่มีไข่ขายเนาะ ก็คือต้องเข้ารกไก่ เข้ารกไก่ไปหาไก่ที่มันแหมบอยู่แล้วก็หยิบมา หยิบมาเผื่อไว้สองสามใบ เพราะว่าหยัง เผื่อว่าถ้าเอามาต้มแตกน่ะ ถ้าแตกหรือว่าเปลือกไข่ร้าวเนี่ย เพิ่นก็จะบ่เอาใบนั่น เพิ่นจะเอาใบที่มันสวยๆ งามๆ แล้วก็มาเข้าพาขวัญ แล้วเพิ่นก็สิมื้อแต่งงานว่าไข่บ่าวไข่สาวมันก็มีพาขวัญสองอันเนาะ เพิ่นก็สิมาเอาเส้นผมปาดเบิ่ง ปี๊บ ปาดกลางๆ แล้วเพิ่นก็สิเบิ่งใจตรงกลางของไส้แดงนะคะพี่น้อง ถ้าในไส้แดงมันมีลูกไก่น้อยๆ หรือว่าไข่บ่สวยงาม แสดงว่าแม่ญิงนี่ เคยแต่งงานมาแล้ว เคยได้ผัวมาแล้ว เคยมีลูกมาแล้ว เพิ่นเบิ่งลักษณะเด้ ถ้าเป็นวันเล็กๆ ที่ไม่สะอาดก็คือแสดงว่าเคยได้ผัวมาแล้ว แต่ถ้ามีลูกน้อยๆ อยู่ข้างในอ่ะ เพิ่นก็สิว่าแม่ญิงน่ะ เคยมีลูกมาแล้ว แล้วก็มาแต่งงานใหม่จังซี้นะ ผู้ชายคือกัน ไข่บ่าวคือกัน ไข่บ่าวไข่สาวคือกัน พี่น้อง เพิ่นสิเบิ่งจังซั่น เพิ่นสิเบิ่งจังซั่นเด้ แต่ก็แม่นพร้อมเด้ แม่นพร้อมเด้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือว่าแล้วเนาะ ไข่มันก็เอาอยู่ในแผงแล้ว <laughs> มันก็เลยบ่ได้ไปเอาอยู่ในรกนะ ถึงว่าก็เลยแบบไข่มันก็อาจจะดูสวยอยู่ แต่ว่าตะกี้ตะก่อนเสี่ยงทายเด้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เสี่ยงทายใส่เบิ่งเด้อ ผู้ใดสิแต่งงานแต่งสาวนี่มันแม่นคือยายพรว่าบ่ แต่งงานมาแล้วมาเอาผัวใหม่นี่ ไข่มันบ่งามอีหลีบ่ ก่อนสิมาตัดปาดแล้วก็ป้อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวน่ะนะ กินข้าวฮ่วมพา ป้อนไข่หน่วย เพิ่นว่างานแต่งดองนี่ค่ะ เพิ่นเสี่ยงทายจังซั่นเด้ค่ะนี่